ลงแน่อยู่ที่ครับอ้าย
แน่นอนอ่า
ครับสิบล้านพุ่นเนาะ
สิบล้านมือเนาะ
เออไปแจกชาวบ้านกันบ่ได้ก็ถือว่าเอ้าทำบุญแจกชาวบ้านไปเนาะครับพุ่นละ สองพัน สามพันเนาะ
อ่า
คิดว่าได้ล่ะ
อ่า
เขาสิเขาสิว่าน้ำเฮาบ่ล่ะเขาว่าเขาทำบุญ
อ่าทำบุญกับประเทศบ้านคนละสามพัน
เออ ครับ
อ่าจำนวนเงินสิบล้านนี่จะลงนายก
ครับสิลงนายกครับอ้าย
อ่า นี่คือพนักงานรับรถผมนะครับ
แต่ว่า อ้ายหมู่
ร้านผมไม่ธรรมดานะครับ
ครับครับ <laughs> ครับครับครับ
เออ ไม่ธรรมดานะครับ เขาจะลงนายกด้วยมีเงินที่ตั้งงบไว้
สิบสิบล้านครับ
สิบล้านบาท
ครับ
และแจ้งกับทางผมมาว่าวันนี้ขอเข้างานสายเพราะจะไปดาวน์รถ
ครับ
แต่วันนี้
สีสีบ่ได้ครับ สี
ไม่ได้ไม่ได้สีสีไม่ตรงกัน
ครับ สีบ่ตรงครับ
ก็เลยต้องได้เดินมา
ครับ <laughs> จะได้ล่องรถคิวกันทะลักครับถาบอกโดนก็ต้องโทรหาลูกพี่นี่แหละครับ
ลงรถคิวกันตลอด
เพราะว่ารถรถคิวกันทะลักนี่อ้าย มือหนึ่งมันมีประมาณสามสี่คันนึงครับ
เออ
เพราะว่าคนบ่ค่อยขึ้นครับกูมือนี่เขามีรถส่วนตัวหลายเนาะครับเนาะ
เออ เออ
บ้านนี้ก็ธุรกิจเดินรถมันก็ลำบาก